น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับไมค์ครับ เวอร์ชัน0.15 มิว1นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้องผม ชื่อ
แตงโมค่ะ
อายุ
6 ขวบค่ะ
6 ขวบบ้านอะไรนะ3 ขวบ ไป
3 ขวบค่ะ
เล่น มาตามพี่มา เล่นเป็นไหมเนี่ย เขาเพิ่งหัดเล่นนะ
ลงน้ำค่ะร้อน
โอ้โห
ไม่ขอลงว่ายน้ำก่อนนะเขาร้อน
ถ้าเกิดจะร้อนขนาดนั้นนะ นี่ตามพี่มา
ไปทำไมอ่ะ
โมจะไปไหนอ่ะ
เขาจะไปเล่นน้ำก่อนสิเขาร้อน
งั้นก็ไป
ให้ขึ้นได้แล้ว เอาคุณพี่ไปไหนเรา
ข้างหลัง
หลังทำไม เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วอ๋อ ที่เป็นแขนสี ไม้ที่เป็นแขนสี ไม้ที่เป็นแขนสีส้มสีฟ้าเหรอ
อืม
ไป กูตาย กูตายหาย หา
เข้ามา โอ้ พี่ขอโทษ บ๊ายบายแค่นี้